ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
และคุณวีรศักดิ์พงษ์อักษร ปฏิบัติการว่าด้วยเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาไปที่สว กลายเป็นบริบททางการเมืองที่ร้อนชาขึ้นมาในหน้ากระดานการเมืองไทยครับ
โอ้โหเมื่อคุณเล่นหนัก
อืม
เราก็ต้องเล่นเกมรุกเล่นแรงขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นี่คือ สถานการณ์การเมืองณวันนี้นะ
อืม
ที่เกี่ยวโยงเป็นเนื้อเดียวกันทั้งสถานการณ์บรรยากาศการเมืองทั่วไป กับเรื่องของเอ่อคดีฮั้วสวซึ่งถือว่าการออกหมายเรียกห้าสิบห้าสวเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะดูรายชื่อแล้วเนี่ยตัวหลักทั้งนั้นเลย
Nation Insight ก็ติดเรื่องของฮั้วสว
ครับ ครับ
และการแจ้งดำเนินคดีมาต่อเนื่องครับ ตอนนี้ฉากแรกครับ ฉากแรกออกมาทั้งหมดพี่วี
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้ารายชื่อจริงๆห้าสิบหก เอางี้แล้วกัน
ใคร ใครหลุดไปคนนะบอกชื่อได้ไหมอยู่ชื่อย่ออะไรวะ
ไม่ได้หลุดครับอยู่ในเนี้ยหนึ่งคน คนที่ห้าสิบหกครับ
อ๋อ
เป็นรัฐมนตรีครับ
อ๋อ
นี่อันดับหนึ่งพี่วีตัวตึงทั้งนั้น พลเอกเกรียงไกรศรีลักษณ์
เออใช่
รองประธานวุฒิสภา
ครับ
คนต่อมา อันดับสามมงคลสุรสัจจะเป็นใครพี่วี
มงคลเป็นประธานไง
ดูดิ มันหนักไหมล่ะคนต่อมานะวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี
เออ
อยู่ที่สุพรรณนนท์
สุพรรณ
คุณดูดิ นี่ปลายไปประพลตั้งศรีเกียรติกุลอยู่ที่บุรีรัมย์น้องสส
เออใช่ไหม
นี่ วรกฎเอ่ออรุณกฎวรกี
เป็นยังไงล่ะ
เป็นไงล่ะตัวตึง
ตัวตึงไหมล่ะ เออที่บอกว่าอะไรนะ
สูงกว่าผมสักสูงกว่า
ที่บอกว่าผมผมมันสักสูงกว่าดีได้อะ อันนี้ก็งงมากงง
เออคุณดูดิ
งงท่านมาก
แต่ละคนเนี่ยนะโอ้โหพี่วี
ยี่สิบสองคน
โอ้ย
หมายเรียกต้องมารายงานตัวสิบเก้าพคพฤษภาคมนี้นะ
อืม
และอีกล็อตหนึ่งยี่สิบ
อืม
อีกล็อตหนึ่งยี่สิบเอ็ด
อืม
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ทุกคนต้องไปรายงานตัวและก็ไปดูว่าข้อกล่าวหาของตัวเองเป็นยังไง
คือโอ้ พี่โอนึกถึงสภาพนะถ้าแบบคนข้างนอก ต่างประเทศเขามองมาที่การเมืองไทย
อืม
แล้วอยู่ๆปั๊บเนี่ย ประธานวุฒิ วุฒิเนี่ยเวลาเขาพูดถึงสภาสูงนะประธานวุฒิกับรองประธานวุฒิเนี่ยถูกหมายเรียกเนี่ย
นี่
คนต่างชาติเนี่ยหรือว่าคนในประเทศอะไรเขามองยังไงการเมืองไทยเป็นยังไงถูกหมายเรียกอ่ะ
สภาสภาพาลีเมนต์
โอ้คือคือแบบระดับสูงสุดเนี่ยประธานเนี่ยถูกหมายเรียกเนี่ย
โอ้ โห พี่
มันคืออะไรกันโอ้โหนี่
พี่วี พอหมายเรียกแบบนี้นะไปแจ้งข้อกล่าวหาว่าตกลงตัวเองไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการฮั้วสวยังไงไอ้นี่กกตกับ
ครับ
ดี เอส ไอ นะ
เจ็ดอรหันต์
<laughs> ทำไปเล่นไป
เออ
สถานสะเทือนไปทั้งบางครับ
ครับ
เล่นแรง เอางี้เล่นแรงเลยรอบนี้
ครับ
อ้าวทีนี้มาดูที่ว่า ทั้งหมดอ่ะคนที่ถูกหมายเรียกอ่ะ
ก็พูดเลยบ้าง
เขาบอกยังไง
ครับเอาตอนแรกเลยข่าวปล่อยอ่ะ
อืม
โอ้โห
นี่พิสูจน์รัตนวงศ์บอกว่ายังไง
ข่าวปล่อย
ไม่มีหรอกข่าวปล่อยทั้งนั้นการเมืองนะเป็นไง เป็นไง
นี่นี่นี่
นี่ พิบูลอัด หารือหันปราการจะเรียกไปทำไมเราไม่ได้หัว
เออ
จะเรียกไปสอบเรื่องหัวเราก็ตอบไม่ถูก นี่แต่ละท่าน
โชคชัยกิตินเรศวร
อ่า
ไม่รู้ว่าเป็นหมายเรียกอะไรไม่เคยมีเรื่องเส้นทางการเงิน
อ่า อ่า
ที่เชื่อมโยงกับการฮั้วสว
อ่า
จิรศักดิ์ชูความดี
นี่
เป็นการเรียกสุ่ม
อ่า
และตอนนี้ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรขอดูรายละเอียดเมื่อได้รับหมายเรียกก่อน
อันนี้ที่สุราษฎร์
อ๋อสุราษฎร์นี่สุราษฎร์นะ
สุราษฎร์มาอีกท่านหนึ่ง อิทธิพร
ประธาน
บุญประคองประธานกกตบอกว่า
ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ประธานกกตพี่โอตอนแรกอ่ะ
ไม่รู้ตอนนี้เป็นไงพี่
คือประธานกกตเนี่ยก็บอกอีกหลายขั้นตอนตั้งแต่แรกๆไง
เออเออ
และล่าสุดเป็นไง
กกตยืนยันการเรียกสวชี้แจงเป็นไปตามกฎหมาย
ไปตามกฎหมาย อืม
เมื่อมีหลักฐาน จึงดำเนินการได้เร็วคนรับผิดชอบเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยเขารับทำงานไปเร็ว
ครับ
มีข้อมูลน้อยกว่า ดี เอส ไอ หมายถึงว่าคนรับผิดชอบในการเลือกตั้งเนี่ยมีข้อมูลน้อยกว่า ดี เอส ไอ
อะไรเป็นข้อมูลเยอะ
พอเปิดรายชื่อห้าสิบห้าชื่อรายชื่อมาเรียกรับทราบข้อกล่าวหาปมคดีฮั้วเนี่ย ตอนนี้จะแบ่งเป็นสามล็อตท่านรู้แล้ว ล็อตสิบเก้าล็อตยี่สิบล็อตยี่สิบเอ็ด
เหลือยี่สิบเอ็ด อ่าก็ตามวันที่ชัดเจน
พี่วีเวลาเขาแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเขาจะแจ้งข้อกล่าวหาว่าแต่ละคนเนี่ย
ครับ
มีโดนข้อหาหรือหลักฐานอะไรแต่ละรายด้วยนะ
เออ ใช่นี่นี่ขั้นตอนขั้นตอนเนี่ย
อืม
กกตลงนามหมายเรียก
อ่าอันนี้
ส่ง
เรียกไปแล้ว
สำเนาตามภูมิลำเนา
ตามภูมิลำเนา
บางคนเนี่ยอยู่อยู่ในกรุงเทพก็โดน
ใช่
นะล็อตแรกห้าสิบห้ารายส่งไปส่ง
อ่าล็อตสอง
ล็อตสองก็บอกเนี่ยจับตาดูนะ
ล็อตสองผมได้ยินว่าเป็นเก้าสิบ เก้าสิบกว่ารายนะ
คือยอดตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าใครตามตลอดจะได้ยินตัวเลขอย่างเลขหนึ่งคือหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกสอง
อืม
แต่ทำไมอยู่ๆเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเนื่องจากว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกสอง สองคือสวสำรองแต่เพิ่มไปหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะแสดงว่าเป็นบุคคลที่ไม่ใช่เป็นสว
อืม
รัฐมนตรีไหมผู้บริหารพรรคไหม ที่อยู่ในเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยนี่ไงที่
นี่
ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย
เอางี้นะพี่วีคุณผู้ชมตอนนี้นะ
ครับ
ในสายน้ำเงินน่ะ แพ้แตกครับ
แพ้แตกไหม
แตก
แตกเลยเหรอ
แตกเหตุเพราะว่าในสายน้ำเงินเนี่ยตอนนี้มีการตั้งคำถามว่าสายน้ำเงินที่เมืองเลยอ่ะ
มันเลย
หายไปไหน สายน้ำเงินที่อ่างทองอ่ะหายไปไหน
อ่างทองใช่
สายน้ำเงินที่บุรีรัมย์อ่ะหายไปไหน
ทำไมบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็สิบสิบสี่สวนะ
อืม
มีหายด้วยเหรอบุรีรัมย์
หาย
เหรอ
สายน้ำเงินที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยทำไมไม่โดน
ของซ้อเหรอ ของซ้อไม่โดนเลยเหรอ
สายน้ำเงินที่ที่อุบลน่ะทำไมไม่โดน
เออเดี๋ยวรถรถสองไงรถสอง
นี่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 เขาตั้งคำถามกันอย่างนี้ในสายน้ำเงินครับ
รถสอง เหรอ
นี่ผมคุยกับสายน้ำเงินมาโดยตรงเลยนะ
สงสัยทำไมนะ
สงสัยทำไมทำไมผมโดน
เออเพราะฉะนั้นจับตา
เออทำไมผมโดน
ล็อตที่สองจะมาออกมาใกล้ๆนี้นะ
อืม
มาดูต่อหลังไอ้กตส่งหมายเรียกครบหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยเมื่อกี้นะ
อ่า
หมายเรียกคดีอาญา
คดีอาญาครับ
ฟอกเงินอั้งยี่ต้องบอกว่าของคณะกรรมการชุดนี้มีสองคดีนะมีฟอกเงินและอั้งยี่ซ่องโจรนะ
อืม อืม
อั้งยี่นะคาดว่าภายในเดือนพฤษภา นี่
คุณดูไทม์ไลน์นะพี่วีเนี่ย
ครับ
เว้นไว้ให้ฐานที่เข้าใจครับ
ครับ
พฤษภายี่แปดยี่เก้าสามสิบเนี่ย เว้นว่างไว้ ไปลุ้นกันที่สภาพิจารณางบประมาณรายจ่าย
มันเกี่ยวเหรอ
พอปึ้ง พี่พี่ดู
เออ
ติดล็อกที่สะไอ้พฤษภาไหม
เออนะ
พฤษภามิถุนาเนี่ยการเมืองเปลี่ยนครับ
ครับ
อืม
การเมืองเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
บอกจับตารถสองเนี่ยจะเป็นแบบไอ้นั้นเลยนะรัฐมนตรีเลยนะ
อืม
ระดับรัฐมนตรีรัฐมนตรีมีโอ้เราเคยพูดตลอดมีเกี่ยวข้องมีสามรัฐมนตรีนะ
อืม
หนึ่งผู้นำ เสร็จแล้วก็มีระดับนั้นอีกระดับเอ่อก็เรียกระดับผู้บริหารพรรคอีกนี่ไงนี่ไง
ใช่ นี่
สามรัฐมนตรีหนึ่งผู้นำ
สามรัฐมนตรีหนึ่งผู้นำมีส่วนเกี่ยวข้อง
เออ
หนาวกันนะตอนเนี้ย
ใช่ไหม
อืมรัฐมนตรีมีหนาวอ่ะเอ้าเพื่อนพี่วีหนาวอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เอ้าตอนนี้มีพยานเบิกปากเรียบร้อย
ใช่ไหม
มีการรับเงิน
อืม
จากแก่นแกนของพรรคการเมืองน้อยก็หนาว
อะไร
น้อยก็หนาวนายทอก็หนาว
นายทอนายทอนายจอมีไหม
<laughs> หนาว
นายจอไหม
หนาว
นายจอพี่ผมพี่ผมมีไหม
มีหนาว
นายนายนางน้อยอะไรนางน้อย
อันนี้โอ้โหยิ่งหนักไปเลย
แล้วนี่ดูดิดูดินี่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารพรรคนั้นเลยนะโอ้นี่
นี่เห็นไหมล่ะ นายนอผู้มากบารมีนายชอลูกเทพ
เออ
นายพอลูกแบดนายกอลูกแชมป์นายทอลูกท่านอ๋อง
นายเจ ลุ่มน้ำสแกกลังนางสาวนอ
แกกลาง เมืองดอกบัว
ตอนนี้นะนี่นางสาวนอนี่ใช่ไหม
อ่า
นะนายวอลูโก
ลูกลูกเพื่อนพี่วีแหละ
เขาพูดไม่ผมเพื่อนผมเยอะจัง
นี่ เพื่อนพี่วีทั้งนั้นที่เกี่ยวพันในเรื่องนี้ บริบทเรื่องของคดีของสว มันจะเกี่ยวพันกับบริบททางการเมืองที่ปัจจุบัน ว่ากันว่า ลมบนน่ะมันแรงแรงพี่วี
เขาบอกว่าตอนนี้ทั้งเรื่องสวทั้งเรื่องของแพทยสภาทั้งเรื่องของ
อืม
สิบสาม มิถุนาเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันและสัญญาณณวันนี้เล่นเกมกันแรงมากแล้วก็บอกว่าตอนนี้ ที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยกำลังเกิดสัญญาณอันตราย
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ